พลเอกประวิตรเผย อยากให้ หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบห้า บาทไทย รายงานวันนี้ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้แสดงถึงความกังวลค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงมากในช่วงนี้ โดยสั่งให้นายอาคม เติมพิทยาชัยสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หารือกับธนาคารแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงกรณีดังกล่าว ทางรองนายกรัฐมนตรียังระบุว่าอัตราแลกเปลี่ยน สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เป็นระดับที่เหมาะสม ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่ค่าเงินบาทอยู่ที่ระดับดังกล่าว ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ค่าเงินบาทได้อ่อนค่าหลุดระดับ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยมีปัจจัยหลักมาจากส่วนต่างของดอกเบี้ยนโยบายระหว่าง เอฟ อี ดี และธนาคารแห่งประเทศไทย จึงทำให้ผลตอบแทนในรูปของเงินดอลลาร์สหรัฐมีความน่าดึงดูดมากกว่าเงินบาทไทย จนส่งผลให้เงินทุนไหลออกจากประเทศไทยไปอยู่อเมริกา ในช่วงค่ำของวันนี้ เอฟ อี ดี จะเปิดเผยผลการประชุมนโยบายทางการเงิน โดยตลาดคาดว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะบางส่วนก็คาดว่า เอฟ อี ดี อาจใช้ยาแรงโดยการปรับขึ้นรวดเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การขึ้นดอกเบี้ยของ เอฟ อี ดี จะทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยของไทยกับสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้น และเป็นแรงกดดันค่าเงินบาทให้อ่อนลงไปกว่าเดิม ซึ่งก็อาจทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยและต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไป